ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากจะชวนน้องมิวมาเล่นเกมกับพี่หน่อยดีกว่า
อ่าได้ค่ะ
โดยการใช้ Infinix Note 30 ห้า จี ตัวนี้แหละเล่นเกม RoV กับพี่กัน พี่อยากท้าน้องมิวมาเล่นกันแบบตัวต่อตัว
อ่าได้สิพี่แม็ก
ดีมากเอานี่ยังไงไม่มีคลิปไม่มีคลิปดูเลือด
มา อ่าหนูเปิดโอกาสแล้ว
มาล่ะ โอ้ตาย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  ตาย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  กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการ BaNANA Gaming Gamer วันนี้ผมแม็กซี่ทิกรูและน้องมิวครับมีอุปกรณ์ดีๆในการเล่นเกมมาแนะนำกันอีกแล้วครับนั่นก็คือ
อืม
Infinix Note 30 ห้า จี นั่นเองอู้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ถือในมือแล้ว
อ่า
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากจะชวนน้องมิวมาเล่นเกมกับพี่หน่อยดีกว่า
อ่าได้ค่ะ
โดยการใช้ Infinix Note 30 ห้า จี ตัวนี้แหละเล่นเกม RoV กับพี่กัน พี่จะบอกว่าไม่ใช่การเล่นเกม RoV ธรรมดานะ
ทำไมคะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าน้องมิวเนี่ยเป็นตัวตึงแห่งคอมเซเว่นคนหนึ่ง
แน่นอนพี่ตึงแน่นอนหน้าหนูจะตึงมากเลยว่าฉีดโบท็อกซ์มา
นะ ไม่ใช่เขาหมายถึงการเล่นเกม
อ๋อใช่ค่ะใช่เป็นตัวตึงระดับหนึ่ง
ก็คือถ้าเกิดเล่นเล่นกันเป็นทีมเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าเฮ้ยมีทีมแบกหรือเปล่าพี่อยากท้าน้องมิวมาเล่นกันแบบตัวต่อตัว
อืม อ่าได้สิพี่แม็ก
หนึ่งต่อหนึ่งเลย และสาเหตุที่เราเลือกตัว Infinix Note 30 ห้า จี ตัวนี้มาเล่นเกม RoV กันก็คือมันเป็นสมาร์ทโฟนที่สเปคดีมากกับราคาที่จับต้องได้น้องมิว
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่เราเลือกเกม RoV มาเล่นกันไม่เป็นเกมอื่นเนี่ยเพราะว่าตัว Infinix เนี่ยแบรนด์เขาไป X กับ RoV
อ่า
อ่าน้องมิวจำได้ไหมวันงานเปิดตัวที่เราไปกัน
จำได้พี่แม็กหุ่ยบรรยากาศคึกคืนมากค่ะตอนไปงาน
ใช่แล้วเขาได้มีการเชิญทีมเบคอนไทม์เนาะอ่ามาในงานคือทีมเบคอนไทม์เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้น้องมิวโฆษณาหน่อยทีมนี้คือเป็นทีมอะไรดียังไง
อ่าใช่ค่ะ อืม ทีมนี้นะคะเขาเป็นทีมแบบว่าเกมเมอร์ที่เล่น RoV เนี่ยไปไกลดังระดับโลกเลยเพราะว่าได้เป็นแชมป์มา
เป็นทีม e-sport เนาะ
ใช่ค่ะ
ทีม e-sport ที่โด่งดังกับการแข่งขัน RoV
ถูกต้องค่ะ
อ่าก็มาร่วมงานเปิดตัวที่จัดกับ BaNANA ของเราที่เซ็นทรัลเวสเกตด้วย อ่ะคุยกันมาเยอะแล้วก่อนที่เราจะไปทดสอบการเล่นเกมตัวต่อตัวกับน้องมิวเนี่ยอยากให้น้องมิวเนี่ยบอกสเปคที่ว่ามันดีๆมันดีๆเหลือๆไม่กักเลยเนี่ยของ
อ่า
Infinix Note 30 ห้า จี เนี่ยให้แฟน BaNANA ได้ชมกันหน่อยครับ
ตัว Infinix Note สามสิบ Series ห้า จี เครื่องนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเขามาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วค่ะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ส่วนตัวชิปเซตเองเนี่ยจะใช้เป็น
อืม
MediaTek Dimensity หกพันแปดสิบ ห้า จี ค่ะ แรม แปด กิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ แบตเตอรี่ก็ให้มาแบบจุกๆเลย ห้าพัน มิลลิแอมป์และเขาก็ยังมี
ครับ
fast charge อีก สี่สิบห้า วัตต์ด้วยพี่แม็กอ่ะ
อือหือ
และอันนี้เลยลำโพงคู่โดย เจ บี แอล ค่ะนี่
อ่า
แล้วก็ยังมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลมาให้อีกด้วยค่ะ ราคาแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะพี่แม็ก
เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหรอผมบอกเลยใครที่เป็นแฟนสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมดีๆ
อืม
ราคานี้นะ ในตลาดนะ
อืม
หาที่เป็นแบบลำโพงคู่หรือ gyro แบบเนี้ยไม่ได้นะ
ยากมาก
แต่อันนี้จัดมาให้ไม่มีกั๊กเลยสำหรับ Infinix Note 30 ห้า จี ครับ โอ้โห
นี่ค่ะ
ไม่ผิดหวังจริง แต่น้องมิวรู้ไหมว่าพี่ไม่ใช่คนเชื่อคนง่าย
อ่า ยังไงคะ
น้องมิวจะมาพูดอย่างเดียวว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ใช้งานจริงกัน
อืม อืม ได้ค่ะพี่แม็ก
ก็อย่างที่เราบอกเลยทดสอบโดยการเล่นเกมแข่งกันเลย
อ่า ได้ค่ะ
อ่าดูซิว่ามันแรงมันลื่นมันอะไรยังไงไหมเราจะเล่น RoV หนึ่งต่อหนึ่งกับน้องมิวอ่ะโอเคยังไงก็ออมมือพี่หน่อยแล้วกันเพราะว่าบอกตรงคือตั้งแต่ทำ
ได้
BaNANA มาพี่ก็โม้โปรไฟล์ตัวเองมาเยอะพอสมควรว่าพี่เก่งเหลือเกินนะถ้าเกิดมาแพ้น้องมิวมันก็จะอายนิดนึงนะขอออมมือพี่หน่อย
อ๋อไม่เป็นไรพี่ หนูก็นิดนึง
อ่าอ่าอ่ามาเดี๋ยวไปดูครับ เอามาแล้วครับเราพร้อมแล้วตอนนี้น้องมิวได้ทำการสร้างห้องหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ดึงพี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรายืนล็อบบี้มาอย่าได้รอช้ากดเริ่มเลยน้องมิว
มาค่ะ ไปค่ะ
ไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งมานานแล้วด้วยครับนี่จะรอดหรือเปล่าโอ้โห skin ultimate ลอเรียล ยอมจริงๆแค่เห็นก็ยอมแพ้แล้วพูดง่าย
สวยมากพี่
<laughs> แค่แค่เห็นก็เดินกลับบ่อแล้วนะครับผมมาเอ๊ะแอบอยู่ในพุ่มหรือเปล่าแอบอยู่พุ่มหรือเปล่าโอ้นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่ง skill มาแล้ว
รอก่อนพี่แม็กรอก่อนรอก่อน
โอ้โหนี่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 เอาเรียกกลับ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 อุ้ยตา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 ยอุ้ยตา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 ยโดนเข้าไปนี่จุกเลยอะจุกแบบครึ่งหลอดเลยเนี่ยดูดิ
มาพี่แม็กออกมา
ไม่ไม่ไหวแล้ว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 ดูจะโดน อุ้ยแต่เท่าที่เห็นนี่คือการการ touch กันเลื่อน skill อะไรนี่แม่นยำนะ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ลื่นมากๆด้วย
ใช่ไหม เออมาดิครับมาดิครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
อ้าวพี่แม็กไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ไหวแล้วโดน อุ้ยสู้ไม่ได้โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย โดนไหมโดนไหมโดนโดนโอ้โหโอ้โห ดูดเลือดไม่ทันโหดจริงๆเดี๋ยวขอพี่เดลกัดจ้วงสักหนึ่งดอกก่อน
เป็นไงพี่แม็ก ได้หนูจะเปิดโอกาสให้พี่แม็กจ้วงหนูเอง
ขอจ้วงสักหนึ่งดอกก่อนอ่าระบบเสียงคือแบบว่า balance นะรู้สึกว่ามันกระหึ่มดี
อ่าใช่แล้ว
ปั๊บปั๊บมามา
อ่าหนูเปิดโอกาสให้พี่แล้วอ่ามา
เปิดโอกาสแล้วทำอะไรได้ไหมอ่ะก็เหมือนจะไม่ได้หรือเปล่า <laughs> เขาเกิดแล้วหรือไม่เขาเกิดแล้วหรือไม่โอ้โหตาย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  ขอจ้วงสักหนึ่งดอกก่อน สมเป็นตัวตึงอ่ะขอหนึ่งคิวได้ไหมอ่ะ
อ่าหนึ่งคิวเหรอพี่นะ
ถ้า ถ้า ถ้าถ้ามีถ้าถ้ามีความสามารถนะมิวบอกถ้ามีความสามารถจะทำได้
อ่ามา โอเคโอเคอ่ะหนูจะไม่เปิดอติให้แล้วกัน
เออเดี๋ยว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 
อ่ะหนูเออเออ
เฮ้ยเนี่ยโอ้โหนี่นี่ขนาดว่าเขาขนาดเขามาบวกกับเรานะ เรายังสู้ไม่ได้เลยอ่ะเรายังสู้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหคิดดู
หนูไม่เปิดอติด้วยนะเนี่ยพี่แม็กไม่ไง
อื แต่เพลินดีนะคือแบบด้วยหน้าจอด้วยกระจกจอรู้สึกว่าเขาทำมารองรับการเลื่อน
ใช่ค่ะใช่
skill ได้ดีอ่ะ
อืม
บางคนเล่นๆแล้วก็เหมือนแบบบางทีลุ้นมากอ่ะเหงื่อออกที่มือเนาะ
ใช่ค่ะใช่แล้ว
แล้วก็จะมีปัญหาในการลูด skill มากเลยแต่อันนี้ยังไม่พบนะ
ใช่ก็บางก็ อ่ายังไม่ยังไม่เจอค่ะ
ดีมากเอานี่ยังไงไม่มีคลิปไม่มีคลิปดูเลือด
มา อ่าหนูเปิดโอกาสแล้ว
มาล่ะ โอ้ตาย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  ตาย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  ไม่ไหวจริงๆนะโอ้โห
จะคิวหนูก็ยากหน่อยนะพี่แม็ก
อ่าแต่อย่างอย่างที่เห็นครับภาพสวยดีนะด้วยหน้าจอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่แล้วหนูรู้สึกว่าภาพมันมีความคมชัดแล้วก็สีเองก็สวยด้วย
ใช่ลำโพงก็กระหึ่มดี
รู้สึกว่าฟังแล้วอุ้ยเพราะหูมากพี่แม็กรู้ไหมว่าหนูชอบเสียงอะไรมากที่สุด
ชอบ ชอบเสียงอะไรครับ นั่นไงเสียงโดนพี่โดนอันติตายอะดิชัวร์เลยเนี่ยเห็นไหมโดน
นี่ค่ะเสียงนี้พี่แม็กหนูชอบเสียงนี้มาก
เสียงคิวชาวบ้านนั่นเองโอเคพี่ขอร้องมิวอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อะไรพี่แม็กว่ามา
ช่วยช่วยช่วยตีป้อมพี่มันจบๆได้ไหมอ่ะ
ได้ถ้าพี่แม็กขอมาหนูจัดให้
มัน ทรมานพี่แบบว่าโอ้เดินมาตายเดินมาตายมีร้อยชีวิตก็ใช้ไม่พออะไรอย่างเงี้ย แรงเกินห้ามใจนะครับผม
นี่
แม่ดูดิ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  ขนาดเปิดเปิดดูดเลือดแล้วยังสู้ไม่ได้ จวงไม่เข้าจวงไม่เข้า
อุ้ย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 นี่
ออกจากวงก่อน ดูดเลือดทันไหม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 
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ
หนูบอกแล้วหนูตัวตึง
โอ้ถ้าวันนั้นนี่ได้ขึ้นไปแข่งกับเบคอนไทม์นี่พี่ว่าเผลอๆนะเขาดึงเข้าทีมปะเนี่ย
โอ้ โหพี่แม็กก็ว่าไปหนูพร้อมที่จะไปเลยอ่ะ
ฝีมือน่ะ <laughs> ทำไมใจง่ายขนาดนั้น คือไอ้ผลการแข่งขันเนี่ยมันคงไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วแหละแต่ให้น้องมิว confirm ว่าการใช้งานนี่ดีนะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคป้อมแตกไป
อ่า เยี่ยมมากอุ้ยภาพสวย
ป้อมแตกไปอย่างสวยงามครับผมโอ้โห
เป็นภาพที่หนูชอบอีกหนึ่งภาพเหมือนกัน
ยับเลยปิดตำนานไอทีกูรูของเราไป อ่ะก็จบกันไปแล้วน้องมิวกับการทดสอบเล่นเกมของเราหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะต้องบอกเลยว่ายับไม่เป็นท่าเลย
ค่ะ อืม ใช่แล้วอ่า
<laughs> แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าพี่ขอแก้มือมิวไม่ต่ำกว่า ห้าหก นัดหลังจากนั้นแล้วผลเป็นไงอ่ะ
ใช่ หนูก็ชนะรัวๆไงพี่แม็ก
ก็ก็ยับเหมือนเดิมนะโอ้เรียกว่ามาเส้นชื่อกันกับคลิปนี้เองพี่นะครับผมอ่ะหลังจากได้ทดลองเอา
อืม
Infinix Note สามสิบ ห้าจี ตัวนี้เล่นเกม RoV แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแชร์ความรู้สึกกันหน่อย
อืม
อ่ะส่วนตัวพี่นะส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์การเล่น RoV ได้ดีมากเลยเพราะว่าส่วนตัวพี่มักจะมีอาการลนนะเวลาแบบเจอเจอไฟเจออะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราเราต้องบังคับหลายอย่าง
อ่า อืมอืม ใช่ค่ะ ทั้งในเรื่องของร้านค้าแล้วก็ตัว skill อีกใช่ไหมคะ
อ่า ใช่บางทีเราจะวิ่งหนีบ้างเราจะแบบจะเปิด skill บวกปุ๊บเฮ้ยไม่ได้แล้วเลือดจะจะหมดแล้ววิ่งหนีดีกว่ามันต้องมันต้องไว
อืม ใช่ค่ะใช่
อืมตัดสินใจต้องไวซึ่งบางคนเนี่ยเล่นไปมันจะมีอาการแบบว่าเฮ้ย touch กระตุก touch แบบนิ้วนิ้วขีดไปแล้วมันแบบสะดุดยังไม่เจอยังไม่เจอใน
อ่า ใช่
Infinix Note สามสิบตัวนี้
ยังไม่ยังไม่มีค่ะยังไม่เห็นเหมือนกันส่วนตัวหนูรู้สึกว่าเวลาเล่นแล้วเนี่ยสามารถเล่นได้แบบว่าไหลลื่นเลยไม่มีสะดุดส่วนเรื่องของภาพของสีเองเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีมากสีสวยเสียงเองก็ดังกระหึ่มดีอ่า
อืม ใช่ อ่าเวเวลาคิวแล้วปั๊บเนี่ยโอ้โหกระหึ่มหูเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วหนูชอบมากเสียงแบบนั้นอ่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าใครที่ยิ่งเป็นแฟนๆ RoV นะยิ่งแบบแนะนำเลยตัวนี้แต่นอกเหนือจากนั้นน้องมิว
อืม ใช่ค่ะตัวนี้
นอกเหนือจากเอาไปเล่น
ค่ะ
RoV เนี่ยใครถามถึงเกมอื่นเนี่ยตัวผมก็ได้ไปทำการทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะ
อืม
เริ่มจากเกม พับ จี เนี่ยเกมที่แบบสุดฮิตอีกอย่างหนึ่งของเวอร์ชั่นแบบว่า
อืม
mobile เนาะ
ค่ะ
เนี่ยพี่ก็ไปลองเล่นมาแล้วเหมือนกัน
อ่าเป็นไงบ้างคะ
พี่ลองเล่นในแบบความละเอียดระดับ สี่สิบ frame rate สามารถที่จะเลื่อนเป้าได้ดีแบบเดินอะไรเงี้ยเลื่อนเป้ามองไปรอบๆเล็งเป้าเล็งอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่มีสะดุดนอกจากที่เราใช้นิ้วเลื่อนแล้วเนี่ยระบบ gyro ในเกมก็มีเหมือนกันแบบว่าเราเลื่อนมือถือนะแล้วเราจะเลื่อนเป้าไประบบ
อ่า
gyro ก็เสถียรเหมือนกัน
อืมก็คือหันไปปุ๊บก็หันเลยใช่ไหมคะหันตาม
อ่า ใช่ก็ไม่มีแบบไม่มี delay หรือไม่มีแบบอาการเพี้ยนอะไรยังไง
อืม
แล้วก็ยังไม่หมดน้องมิว
อืมมีเกมอะไรคะพี่
พี่ไปทดสอบกับเกมที่เรียกได้ว่าปราบเซียนมือถือที่
อืม
แบบโฆษณาว่าตัวเองสเปคแรงมา ทั่วโลกแล้วอย่าง Genshin Impact ซึ่งซึ่งต้องยอมรับว่าด้วยคุณภาพเนี่ยสามารถที่จะ
อ่า
run Genshin Impact ได้ในกราฟิกแบบ low เนาะ
อืม
พี่ก็ลองพี่ก็ลองเล่นไปแบบ low เดิน world มันเป็น Open World เนาะก็คือจะมีพวกสิ่งแวดล้อมมีศัตรูอะไรต่างๆเวลาเข้า
อ่าใช่ค่ะ
fight เนี่ยเวลาศัตรูเปิด skill เราเปิด skill เนี่ยเวลามันโหลดแบบภาพเยอะๆเนี่ยมีอาการกระตุกเล็กน้อย
อืมอ๋อแต่หนูเคยเห็นว่าภาพมันเนี่ยอลังมากแต่ว่าเอามาใส่ในนี้ได้เนี่ยค่อนข้างไอ้นี่แล้วเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ถูกต้องน่าน่าชื่นชมแล้วคือมันมีอาการกระตุกเล็กน้อยแต่ยังไม่ถึงขนาดว่ากระตุกแบบเล่นไม่ได้นะคือถ้าถ้าแบบเป็นอันอื่นที่มันเล่นไม่ได้เลยเนี่ยมันจะค้างเลยแล้วมันก็จะเด้งออกไปเลย
อ่าใช่บางรุ่นเนี่ยก็คือหายไปเลย
ใช่หายไปเลยมือมือถือหายไปเลยวางไว้ไหนก็ไม่รู้
หลุดไปเลย ใช่ปลิว
<laughs> ไม่ใช่
ระเบิดค่ะ
<laughs> ก็เรียกว่าเล่น Genshin ในระดับกราฟิกแบบระดับ low เนาะได้แบบว่ากระตุกนิดๆเวลามี fight เยอะๆ
อ่า
อ่าแต่ถ้าเดินทั่วไปสำรวจ world ทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหา
อืม
ก็จะประมาณนี้สำหรับการเล่นเกม Genshin Impact ครับ
อ่าโดยรวมแล้วนะคะตัว Infinix Note สามสิบ Series ห้าจี เครื่องนี้นะคะก็เหมาะกับใครที่ต้องการมือถือที่เอาไว้เล่นเกมได้อ่ะตัวนี้มิวก็แนะนำเลยเหมาะมากๆเลยค่ะราคาแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาหรือว่าจะช็อปออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือว่าแอปพลิเคชัน บี เอ็น เอ็น ออนไลน์ก็ได้เลยค่ะ
นี่ครบถ้วนเลยน้องมิว
อ่า ใช่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเขายังมีมาให้เลือกถึงสองสีเลยก็จะมีสีนี้ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็อีกสีหนึ่งที่เป็นสีดำค่ะพี่แม็ก
อ่าคือสีดำเนี่ยอาจจะเหมาะกับสำหรับลุคเกมเมอร์เกมเมอร์หน่อยนะอ่าดุดุแบบพี่หน่อย
อ่าใช่ ใช่แล้วพี่แม็กนี่เหมาะกับพี่แม็กมากเลยค่ะ
อ่า ใช่แล้วก็สำหรับ BaNANA Gaming Gamer คลิปนี้นะครับก็ต้องหมดเวลาลงแล้วดีกว่าน้องมิวเล่นเกมจนเหนื่อยแล้วนะฮะ
อ่าค่ะ เหนื่อยแล้วพี่
แหมก็คือเดี๋ยวติดตามกันในครั้งหน้านะครับว่าเราจะมีอะไรมาเล่นมาแนะนำมารีวิวอะไรกันอีกครับก็ติดตามกันได้ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมแม็กซี่รูและน้องมิวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ